เอาครึ่งโลครึ่งโลค่ะ โอเคค่ะ เท่าไหร่ลูกแป๊บหนึ่งจ้าโอเคค่ะ เก้าสิบกว่าปีแล้วค่ะเก้าสิบแล้วค่ะแม่สำราญเก้าสิบสี่ค่ะแม่สำราญยังอยู่ค่ะขายตั้งแต่เด็กค่ะขายมานานมากรุ่นสุดท้ายรุ่นสุดท้ายรู้จักหมดจะแหม่เจ๊เหน่งชื่อเสียงโด่งดัง โอ้มามาทุกที่เลยอะสุพงสุพรรณปักไข่ที่ไหนก็มาหมดนะกรุงเทพนะกรุงเทพโทรมาเนี่ยพวกนี้สั่งแปดโลสั่งล่วงหน้าบางทีแบบเอาไปฝากในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยหนูเอาไปขายบางทีหนูได้นิดหน่อยเพราะกรุงเทพมันโลละสองร้อย สองร้อยห้าสิบลูกค้าเยอะเท่าไหร่คะสองถุงเนาะ ขอบคุณค่ะปีนี้ร้อยยี่สิบปีนี้ขายร้อยยี่สิบมะพร้าวมันแพงอะมะพร้าวแพงมาก ไม่ไหวทำไม่ไหวที่เดียวที่เดียวสูงสุดก็ห้าหกกระมังอะพระสงกรานต์ก็จะเยอะเยอะกว่าเพราะคนมาจากกรุงเทพมั่งอะไรมั่งเงี้ยขายทั้งปีตอนอยู่ข้างในขายเฉพาะแค่หน้าข้าวเหนียวมะม่วงแล้วตอนนี้จะขายแบบมันอยู่กันอยู่กับที่ไงเริ่มขายออกร้านตั้งแต่ตีสามเนี่ย
อร่อย อร่อย อร่อย
หลวงพ่อ
ซื้อเขาประจำและถือว่าในตลาดบ้านแพนนี่
ตลาดบ้านแพนตลาดบ้านแพน
เขาตั้งแต่สมัยที่อยู่ร้านร้านประสบแล้วแต่ผมซื้อไปสิบสิบโลนะบางทีมีงานไอ้ทำบุญน่ะ
มะม่วงหวานแล้วก็
อยากอยากให้ลูกค้าไปกินข้าว
ข้าวเหนียวกะทิ หวานมัน
ทำให้หวาน
เนี่ยร้านนี้ของจริงต้องมานะครับแม่สำราญตลาดบ้านแพน
ทุกปีเมื่อผ่านมาทางนี้ตลาดบ้านแพนอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานะครับก็จะลืมไม่ได้เลยสำหรับข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าดังร้านป้าเหน่งหรือชื่อร้านแม่สำราญขายมานานมากแล้วครับโดยปกติถ้ามาร้านป้าเหน่งเนี่ยผมจะมาจอดที่จอดรถบริเวณขนส่งอำเภอเสนาก็จะมีลานจอดทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็พอจอดเสร็จเราก็พาไปเข้าทางวงเวียนครับจากวงเวียนเนี่ยเดินเข้าไปทางตลาดถ้าไปไม่ถูกแนะนำว่าให้ถามคนแถวนี้ครับก็จะรู้จักกันหมดจากวงเวียนหอนาฬิกาครับเข้าไปทางช่องที่เขียนว่าตลาดบ้านแพนครับเข้าไปประมาณสักห้าสิบเมตรนะครับก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เมตรดูให้ดีนะครับอย่าลืมดูป้ายแม่สำราญด้วยนะครับ
อ๋อสี่จ้าปีนี้ร้อยยี่สิบ มะพร้าวมันแพงอะมะพร้าวแพงมากกล่องก็ขายห้าสิบเหมือนเดิม
นี่หมดมีอีกไหมป้า
มีกระมังหนึ่งค่ะลูกเขาจ้างเลิกเรื่อยเลย จ้างมาหลายปีแล้วด้วยเดือนเมษาไงมะม่วงมันจะมันจะเยอะกว่านี้
แล้วมะม่วงทั้งปีมันมีเหรอ
มีมีมีแต่มันจะแพงกว่าปกติหน่อย เท่าไหร่คะสองถุงเนาะ โอเคค่ะร้อยยี่สิบค่ะ ขอบคุณค่ะใช้เวลามูลเวลานึ่งก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถ้าเกิดข้าวเหนียวใหม่ๆอย่างนี้นะก็ไม่นานหรอกมันแล้วแต่คนทำนะสูตรใครสูตรมันเนาะ
มะม่วงหวานแล้วก็ข้าวเหนียวกะทิ
อยากอยากไปพาไปกินข้าวแต่ไม่ไหวไม่ไหวไม่ว่าง
หวานมัน เนี่ย ดู
ใส่ถุงไปเดี๋ยวใส่ถุง
อืม
เนี่ยร้านนี้ของจริงต้องมานะครับแม่สำราญตลาดบ้านแพน
ตลาดบ้านแพนค่ะ อยู่ซอยตลาดข้ามฟากมาจากตลาดเก่าเริ่มขายออกร้านตั้งแต่ตีสามเนี่ย มันมันแล้วแต่นะถ้านึ่งอีกกะละมังหนึ่งหลานออกมาขายให้ก็ขายยันหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มเงี้ยขายได้เรื่อย